เชิญคุณศุภวัฒน์ สุขพูน Presale Engineering Section Manager บริษัท TP-Link Enterprise ประเทศไทยจำกัด ขึ้นให้ข้อมูลค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือนิดนึงค่ะ
ก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับผม แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมขอแนะนำตัวอีกสักนิดนึงกันนะครับผมเติ้ลนะครับสุภวัฒน์สุขภูลนะครับ จาก TP-Link Enterprise Thailand นะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดในส่วนของ Omada Solution นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะวันนี้เรามีเวลาค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะรบกวนเวลาเบรกของทางลูกค้านะครับผม ก่อนอื่นเลยผมขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักในส่วนของ TP-Link Global แล้วก็ TP-Link ประเทศไทยนะครับผม นะครับ ยังไงวันนี้เนี่ยผมอาจจะพูดเร็วหน่อยนะครับ และอาจจะไม่ได้ลง detail ในส่วนของเนื้อหามากนักนะครับ เพราะว่ามีเวลาค่อนข้างจำกัดนะครับ ยังไงก็นะครับถ้าลูกค้าต้องการทราบถึง detail รายละเอียดของตัว Product เนี่ย เรียนเชิญที่บูธ TP-Link ได้เลยนะครับผม นะครับเนื้อหาวันนี้ที่จะพูดก็มีด้วยกันอยู่ 5 ข้อนะครับในส่วนของแนะนำในส่วนของTP-Link นะครับ TP-Link Global TP-Link Thailand แล้วก็ในส่วน Omada Network Solution นะครับแล้วก็ Omada GPON Solution รวมถึงในส่วนของ Vigi and Solar Panel นะครับผม นะครับในส่วนของ TP-Link Group นะครับ mission ของเราเลยง่ายๆเลยก็คือ provide high quality provide high performance product นะครับผมแล้วก็ TP-Link เองนะครับมีจัดจำหน่ายมากกว่านะครับ170 ประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีลูกค้านะครับที่ใช้งานนะครับ Active User ใช้งานมากกว่า 1,700 ล้าน User นะครับ TP-Link เองนะครับ TP-Link เราเองเนี่ยนะครับเป็น number one นะครับในส่วนของยอดขายในส่วนของ WLAN นะครับ Vendor นะครับติดต่อกันถึง 12 ปีแล้วนะครับผม นะครับ TP-Link เองเรายังอยู่ในส่วนของ Gartner นะครับถึง 6 ปีซ้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของEnterprise นะครับ Wireless LAN แล้วก็ในส่วนของ Enterprise Ethernet Switch รวมถึง Number One ที่ผมพูดไปในส่วนของ SMB Product นะครับในส่วนของ Wireless LAN Access Point นะครับ TP-Link นะครับยังอยู่ใน Magic Gartner Quadrant เช่นเดียวกันครับในส่วนของ Enterprise Wide and Wireless LAN Infrastructure นะครับผมนะครับใน Q4 นะครับปีที่แล้วนะครับ 2024 TP-Link เองนะครับมี Market Share นะครับเป็น อันดับ 3 เลยครับในส่วนของ Product Ethernet นะครับ Enterprise Ethernet Switch แล้วก็ในส่วนของ เป็นอันดับ 4 ในส่วนของ Enterprise นะครับ Wireless LAN Access Point นะครับที่ 10%นะครับผม ปัจจุบันนะครับ TP-Link เนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1996 แล้วนะครับ ปัจจุบันก็ร่วมประมาณ 30 ปีแล้วนะครับผม เรามี Headquarter ด้วยกันอยู่ 2 ที่นะครับ อยู่ที่อเมริกาแล้วก็ที่สิงคโปร์ เรามี Manufacturing Base ถึง 3 ที่นะครับ อยู่ที่เวียดนาม อยู่ที่ China แล้วก็อยู่ที่บราซิลนะครับ แล้วก็มี R&D Center 4 ที่นะครับ ที่อเมริกา 1 ที่ แล้วก็ที่ประเทศจีน 3 ที่นะครับ เรามี Line Business Unit ถึง 5 Line Business นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของEnterprise Network นะครับ ในส่วนของ Surveillance หรือระบบ CCTV นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของ Product ISP Consumer แล้วก็ Consumer Electronics นะครับผม นะครับ ปัจจุบันนะครับเรามี partner นะครับทั่วโลกนะครับใน องค์กร ISP เนี่ยมากกว่า 400 รายนะครับ แล้วก็ partner อื่นๆเนี่ยมากกว่า 13,000 รายนะครับ รวมถึง retail นะครับมากกว่า 190,000 retail ที่จัดจำหน่าย Product TP-Link อยู่นะครับผม เรามี 42 Subsidiary นะครับอยู่ทั่วโลกเลยนะครับหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยนะครับ แล้วก็เรายังมี call center ถึง 23 ที่นะครับ แล้วก็ call center ที่ประเทศไทยเนี่ยก็ support นะครับทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับในช่วงเวลา working hour นะครับผม นะครับปัจจุบันนะครับ TP-Link เนี่ยมี Line Product นะครับNetwork นะครับชื่อว่า Omada นะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีด้วยกันอยู่2 level ก็คือ Omada ที่เป็น Standard กับ Omada Pro นะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามารู้กันว่า Standard กับ Pro เนี่ยแตกต่างกันยังไง แล้วก็ Product ที่เกี่ยวข้องกับ CCTV นะครับนั่นคือ เราจะใช้แบรนด์ว่า Vici นะครับเป็น CCTV ของทาง TP-Link แล้วก็มีตัว Omada Central นะครับเป็นตัว control ได้ทั้งโซลูชันที่เป็น Network แล้วก็ Vici แบบ One System เลยทีเดียว นะครับในส่วนของ Omada นะครับอย่างที่ผมพูดไปนะครับเรามีด้วยกันอยู่2 เลเวลปัจจุบันนั่นก็คือ Omada Standard Omada Pro ในส่วนของตัว Omada Standard เนี่ยจะ support ในกลุ่มที่เป็น Commercial Grade นะครับผมแล้วก็ในส่วน Omada Pro จะมา support ในส่วนของกลุ่มที่เป็น Enterprise นะครับในกลุ่มนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่ High Performance นะครับรองรับ Workload สูงๆได้นะครับผม แล้วก็ในกลุ่ม CCTV นั่นก็คือตัว Vici นั่นเองนะครับผมเรามี Product CCTV ที่ตอบโจทย์ลูกค้าในภาคองค์กรอยู่แล้วนะครับทั้งตัวกล้อง CCTV แล้วก็ CCTV แล้วก็ตัว NVR แล้วก็ตัวแผงโซลาร์พาเนลพวก Accessory ต่างๆนะครับวันนี้เรานำมาโชว์ที่บูธ TP-Link เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นนะครับตัว Omada Central นะครับจะสังเกตว่ามันจะสามารถ manage อุปกรณ์นะครับทั้งที่เป็น Ethernet นะครับระบบ Ethernet กับ CCTV ได้แบบ One System ทำให้เราเห็นภาพ Network Topology แบบ Fabric เดียวกันเลยนะครับเป็นภาพเดียวกันนะครับเวลา troubleshoot เวลาแก้ปัญหาต่างๆ ก็สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับผม ขอแนะนำในส่วนของ TP-Link ประเทศไทยนิดนึงนะครับในส่วน TP-Link ประเทศไทยเองเราอยู่ที่กรุงเทพมหานครครับอยู่ที่ตึกเดอะไนน์นะครับทาวเวอร์แกรนรามาแถวพระราม 9 นั่นเองนะครับปัจจุบันเนี่ย TP-Link นะครับเรามีพนักงานมากกว่า 90 ท่านแล้วนะครับเรามี warehouse ขนาดใหญ่เป็นของตัวเองนะครับด้วยกัน 2 ที่ทำให้เวลาลูกค้าเนี่ยนะครับโหลดสินค้าจากทาง TP-Link เนี่ยมั่นใจได้ว่าจะไม่เกิดการ shortage ไม่ต้องใช้เวลาในการรอนานแน่นอนนะครับผม อันนี้เป็นลูกค้าในกลุ่ม hotel ของทาง TP-Link นะครับ เรามีลูกค้ากลุ่ม hotel ตั้งแต่ 3 ดาว 4 ดาว 5 ดาวเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ retail นะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของทาง TP-Link แล้วก็ในส่วนของ Education แล้วก็ในส่วนของ Government นะครับผม เข้าเนื้อหาในส่วนของตัว Product กันบ้างนะครับ วันนี้เราจะมาอธิบายว่า Omada คืออะไรนะครับความจริง Omada เนี่ยเป็นแบรนด์ network ของทาง TP-Link นะครับ Omada นะครับไม่ได้มาจากภาษาญี่ปุ่นเนาะถ้าทุกคนฟังเนี่ยอาจจะคล้ายๆภาษาญี่ปุ่น แต่จริงๆแล้วมันมาจากภาษากรีกแปลว่าทีมนะครับ TP-Link Omada เองมี Product นะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ network นะครับอย่างเช่นตัว Access Point ที่เป็นแบบ Point to Point Ceiling Mount Wall Plate อะไรต่างๆนะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราใช้ controller ในการ control นะครับบริหารจัดการ นะครับก็จะเหมาะกับในทุกๆ กลุ่มทุกๆ segment เลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่ม Office Hotel School แล้วก็ Restaurant Resident นะครับแล้วก็ Retail ต่างๆ ทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ เรามีอุปกรณ์ที่ตอบโจทย์ในทุกๆ segment เลยทีเดียวนะครับอุปกรณ์ของทาง TP-Link นะครับในส่วนของ Omada Network เนี่ยก็จะมีตัว controller ที่ไว้ control อุปกรณ์ต่างๆนะครับตัว controller เราก็จะมีด้วยกันอยู่ 3 รูปแบบนะครับรูปแบบแรกก็คือ Cloud Based Controller Software Based Controller แล้วก็ Hardware Controller นะครับผมนะครับในส่วนของตัวอุปกรณ์ Access Point เนี่ยเราก็ต้องมีเทคโนโลยีตั้งแต่ Wi-Fi 4 5 6 7 เลย มีแบบ Ceiling Mount Wall Plate Outdoor ต่างๆครับในส่วนของ Switch เราก็มีทุกๆ layer เลย Support ในส่วนของ Core Layer Aggregate Layer แล้วก็ Access Switch Layer รวมถึงตัว Product Router เราก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมรวมถึง Accessory ต่างๆ พวก GBIC พวก PoE Adapter เราก็มีจัดจำหน่ายนะครับ TP-Link มาดูในส่วนของฟังก์ชันบนตัว controller นิดนึงนะครับ อันนี้อธิบายนิดนึงว่า controller ของทาง TP-Link เนี่ยทำงานยังไงนะครับ controller ของทาง TP-Link เนี่ยนะครับเราทำงานในรูปแบบ SDN Solution หรือ Software Defined Network นะครับ เป็นการบริหารจัดการแบบ Centralized Management นะครับ สามารถบริหารจัดการอุปกรณ์ Access Point Router Switch นะครับ ที่จุดจุดเดียวเลยเป็น One System เลยนะครับผม ไม่ว่าจะการมอนิเตอร์แบบ real time นะครับ ทั้งขา WAN ขา LAN นะครับก็สามารถทำได้ รวมถึง monitor health ของตัวอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น health ของ Client health ของ Device ก็สามารถมอนิเตอร์ได้แบบ real time เช่นเดียวกัน รวมถึงการทำ report ต่างๆนะครับ สามารถทำ report ได้ในรูปแบบ daily weekly monthly นะครับ แล้วก็นะครับเรามีความสามารถนะครับ ถ้าลูกค้ามีสาขาเยอะๆนะครับ ตัว controller เนี่ยสามารถบริหารจัดการได้ในรูปแบบนะครับ Managed Service Provider หรือนะครับ Multi Tenant Assign Privilege นั่นเองนะครับผม แล้วก็ยังรองรับการทำงานแบบ Zero Touch Provisioning ด้วยนะครับผม แล้วก็นะครับตัว controller ของเราเนี่ยนะครับมี AI ช่วยการประมวลผลการจัดการค่า config ต่างๆครับของระบบ Wi-Fi ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการทำ Auto Channel Selection หรือนะครับ Power Adjustment ก็สามารถทำได้มี AI ช่วยในการทำงานนะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้อง Manual Config ทุกครั้งไปนะครับผม แล้วก็ Support การทำ Batch Configuration เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัว controller เองนะครับเรายังมี built in ในส่วนของ Wi-Fi Heat Map Simulate เนี่ยมาให้ฟรีๆบนตัว controller เลยนะครับ ลูกค้าสามารถจำลองนะครับ หรือทำลองทดลองดีไซน์ solution นะครับว่าเราเนี่ยมีการดีไซน์นะครับรูปแบบ Wi-Fi เหมาะสมหรือไม่ coverage ทุกๆ area ที่เราดีไซน์ไว้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็มีให้ใช้ฟรีบนตัว controller เลยนะครับ สามารถ generate report ออกมานะครับ เอาไปส่งงานให้ลูกค้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็พวก tool ต่างๆนะครับ เอาไว้ investigate นะครับ basic นะครับ network ต่างๆ เราก็มีมา built in ให้บนตัว controller เช่นเดียวกัน นะครับ มาดูตัว Product กันบ้างนะครับ ตัว controller เองนะครับ เรามีด้วยกันอยู่ 3 รูปแบบแต่ 4 type นะครับ รูปแบบแรกก็คือฮาร์ดแวร์นะครับซอฟต์แวร์แล้วก็ Cloud Base นะครับ แล้วก็ในส่วนน้องใหม่เลยก็คือ Cloud Base นะครับ Omada Essential Cloud Controller นะครับ ตัวนี้นะครับมีมาให้ใช้งานแบบฟรีๆเลยนะครับ ไม่จำกัดจำนวน site ไม่จำกัดจำนวน device ด้วยนะครับ ทางด้านขวามือของผมนะครับ ครับ แล้วก็ Support นะครับการทำ Authentication ในรูปแบบ Captive Portal ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Voucher Ticket Local Form Authent นะครับ Support หมดเลยนะครับ แล้วก็รวมถึง External Radius Server นะครับ External Portal Server ก็ Support เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่เป็นโรงแรมนะครับ ในส่วนของรูปแบบการ Authentication แบบ Captive Portal เนาะครับผม แล้วก็อุปกรณ์นะครับในส่วนของตัว Omada Controller ของเราเนี่ย สามารถบริหารจัดการผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะครับ รองรับทั้ง iOS และก็ Android นะครับผม นะครับมาดูในส่วนของ Product ที่เป็น Access Point บ้างนะครับ Access Point เองเนี่ยเรามีนะครับทั้ง Indoor Outdoor แล้วก็แบบ Point to Point นะครับผม นะครับในส่วนของ Wi-Fi 7 วันนี้เราก็มีมาโชว์ที่บูธเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของ Wi-Fi 7 นะครับ TP-Link นะครับเป็น vendor เจ้าแรกนะครับที่ปล่อยนะครับออกมาทำตลาดนะครับเป็นเจ้าแรกของโลกเลยนะครับ Wi-Fi 7 แน่นอนครับว่าประสิทธิภาพนะครับมันรวดเร็วนะครับมี throughput มี bandwidth ดีกว่า Wi-Fi 6 เนี่ย ถึง 4.8 เท่านะครับ latency น้อยกว่านะครับ capacity รองรับ capacity เยอะกว่านะครับผม TP-Link นะครับมีโมเดลนะครับ Wi-Fi 7 หลากหลายโมเดลเลยนะครับผมอย่างเช่นโมเดลที่เป็นรุ่นที่ท็อปสุดของทาง TP-Link ตอนนี้ก็คือรุ่นโมเดล EAP 783 นะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับ bandwidth โดยรวมที่ประมาณ 20 กิกเลยทีเดียวนะครับทำงานแบบ tri-band ตามมาตรฐาน 7 เลยนะครับ 2.4 กิก 5 กิก 6 กิกนะครับแล้วก็มีพอร์ต 10 กิกให้ถึง 2 พอร์ตทำ aggregate ทำ redundant กันได้ด้วยนะครับผม อันนี้เป็นโมเดลนะครับของทาง Wi-Fi 7 ของทาง TP-Link นะครับ จะเห็นว่ามีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเลือกใช้งานนะครับ ตาม bandwidth ยังไงก็detail ต่างๆ เดี๋ยวไปคุยกันที่บูธเนาะครับผม แล้วก็ในส่วนของ Wi-Fi 6 เราก็มีเช่นเดียวกันนะครับ Wi-Fi 6 ก็เป็น Wi-Fi ที่เป็น generation ที่เราใช้กันปัจจุบันอย่างแพร่หลายที่สุดเนาะเรามีตั้งแต่ Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 Wi-Fi 6 อยู่แล้วนะครับผม นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกใช้งานนะครับ อันนี้เราสื่อให้เห็นว่าเรามีนะครับหลากหลายโมเดลนะครับรองรับความต้องการของลูกค้า แล้วก็ในส่วนของนะครับ Wi-Fi ที่เป็นในส่วนของ Wall Plate นะครับผมก็เหมาะกับ Solution Hotel นะครับที่เรามาจัดงานกันวันนี้เนาะนะครับความพิเศษของมันก็แน่นอนว่ามีพอร์ต Uplink แล้วก็มีพอร์ต Downlink นะครับตั้งแต่ 1 พอร์ต 2 พอร์ต 3 พอร์ต 4 พอร์ตนะครับในส่วนของพอร์ต Downlink เนี่ยนะครับมันจะมี 1 พอร์ตที่สามารถจ่ายไฟ PoE ได้ทำให้เราเอาไป support กับ IP phone ได้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นโมเดลของทาง TP-Link นะครับในส่วนของ Wall Plate นะครับแล้วก็ในส่วนของโซลูชันที่เป็นในส่วนของ Wi-Fi ที่เป็น outdoor นะครับเราก็มีนะครับตั้งแต่รุ่นที่เป็น internal external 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 นะครับอันนี้ก็รัศมีทำการได้สูงสุดประมาณ 150-200 เมตรเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้ก็นะครับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP67 นะครับ นะครับอันนี้เราก็มีตั้งแต่เทคโนโลยีตั้งแต่ Wi-Fi 5 Wi-Fi 6 Wi-Fi 7 เลยเช่นเดียวกันสำหรับตัว outdoor นะครับมาดูในส่วนของตัว access point ประเภท bridge บ้างนะครับวันนี้เรานำมาโชว์ที่บูธเช่นเดียวกันนะครับเรามี access point ที่ทำงานในรูปแบบ bridge นะครับหรือ point to point หรือ point to multi point ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะครับรองรับรัศมีนะครับรองรับการเชื่อมต่อระหว่างไซต์นะครับตั้งแต่1กิโล5กิโลนะครับ1กิโล3กิโล5กิโลแล้วก็น้องใหม่ของเราสามารถ รองรับได้ถึง15กิโลเลยนะครับผม นี่ครับเรามีอันนี้คือ product นะครับวันนี้ที่เราเอามาโชว์ที่บูธเราก็เป็นรุ่น EAP 215 Bridge Kit นะครับตัว นะครับตัวที่4เนาะนะครับอันนี้ก็รองรับนะครับระยะทางได้ถึง5กิโลเมตรเลยทีเดียว นะครับมาดูที่ Product Router บ้างนะครับ Router ของทาง TP-Link เนี่ย Omada Gateway เนี่ยนะครับก็มีนะครับหลากหลายโมเดลเลยนะครับขึ้นอยู่กับ Throughput ขึ้นอยู่กับ Bandwidth นะครับให้ลูกค้าเลือกใช้งานนะครับผมนะครับเราก็มีตั้งแต่รุ่นนะครับเอามา1 WAN 1 พอร์ต WAN 2 พอร์ต WAN 4 พอร์ต WAN นะครับเอามารองรับการทำ load balance link ต่างๆนะครับรองรับการทำ VPN นะครับ และ รุ่นที่เป็นเราเตอร์ 4G เราก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมนะครับ เราเตอร์ 4G แล้วก็น้องใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้นะครับเพิ่งออกมาเมื่อ Q4 ปีที่แล้วก็คือเป็นเราเตอร์ 4G ที่ใช้งานในรูปแบบ outdoor นะครับได้เลยนะครับผม นะครับรูปแบบการใช้งานของ outdoor นะครับก็คือตัวอย่างเราใส่ซิม 4G นะครับรับอินเทอร์เน็ตให้มันนะครับสามารถ provide สัญญาณ Wi-Fi ให้กับอุปกรณ์อื่นๆอย่างเช่น CCTV ก็ได้หรือจะต่อเป็น uplink ให้อุปกรณ์อื่นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับผม มาดูในส่วนของตัวสวิตช์บ้างนะครับ Omada Switch นะครับเรามี support ตั้งแต่ Core Layer Aggregate Layer Access Layer อยู่แล้วนะครับหรือจะเป็นในส่วนของ L3 L2 Plus นะครับ แล้วก็ L2 นะครับ ปัจจุบันนะครับเรามี Omada Switch ที่เป็น L3 Switch เนี่ยอยู่ด้วยกัน 5 โมเดลนะครับอย่างเช่นโมเดลแรกก็คือรุ่น SX6632YF อันนี้ก็มาพร้อม 26 พอร์ตที่เป็นพอร์ตไฟเบอร์ที่เป็น 10 gig SFP Plus นะครับ มาพร้อมกับ Uplink นะครับที่เป็น 6 พอร์ต 25 gig SFP 28 เลยทีเดียว หรือจะเป็นรุ่นอื่นๆที่เป็น Copper Port หรือพอร์ต RJ45 เราก็มีตั้งแต่ 24 พอร์ต 48 พอร์ต Non PoE แล้วก็ PoE นะครับ support การทำ stacking รองรับ Dynamic Routing นะครับ พวก OSPF RIP ต่างๆนะครับแล้วก็รองรับอยู่แล้วนะครับผม นะครับ อันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ L3 Switch เนี่ยเราก็รองรับ2 Source Power Supply แบบ Redundant แบบ Hot Swap ทั้งในส่วนของแฟนแล้วก็ในส่วนของ Power นะครับผมสามารถทำ stacking ได้สูงสุดถึง 8 ตัวเลยทีเดียวนะครับผมสามารถ mix กันได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นซีรีส์เดียวกันทั้งหมดสามารถ mix กันได้นะครับแต่ละรุ่น นะครับแล้วก็รูปแบบการใช้งานนะครับแน่นอนว่า L3 Switch มีมัน High Performance แล้วก็ส่วนใหญ่ก็นิยมเอามาใช้งานรองรับ workload เยอะๆหรือเป็น Core Switch นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นน้องใหม่นะครับของสวิตช์ของทาง Omada TP-Link นะครับนั่นก็คือสวิตช์นะครับเพิ่งออกมาเลยเพิ่งคลอดมาหมาดๆเลยนะครับก็คือสวิตช์10 gig นะครับผมเรามีด้วยกันอยู่ 3 โมเดลตอนนี้นะครับโมเดลที่เป็น 6 พอร์ตกับ 24 พอร์ตนะครับรุ่นนี้จะเป็นแบบ multi gigabit นะครับทำงานที่1 gig 2.5 gig 5 gig แล้วก็ 10 gig เลยนะครับแล้วมีพอร์ต uplink เป็นพอร์ตไฟเบอร์ SFP Plus ให้ถึง 8 พอร์ตเลยนะครับรองรับทั้ง PoE แล้วก็ High PoE นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ multi gigabit อีกรุ่นหนึ่งที่เป็น L2 พัทนะครับก็อันนี้ก็เป็น multi gigabit ที่ทำงานที่1 gig แล้วก็ 2.5 gig นะครับมีหลากหลายโมเดลตั้งแต่ 8 พอร์ต 16 พอร์ต 24 พอร์ตนะครับแล้วก็เป็นสวิตช์กิกะบิตธรรมดานะครับ ก็มีตั้งแต่ 8 พอร์ต 16 พอร์ต 24 พอร์ต 48 พอร์ตนะครับแล้วก็เป็น fiber port ก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นน้องใหม่นะครับอีกรุ่นหนึ่งนั่นคือสวิตช์ที่เป็น outdoor นะครับสามารถเอาไปทำงานร่วมกับ 4G router outdoor ได้นะครับผม นะครับ แล้วก็สวิตช์นะครับขาดไปไม่ได้เลยนะครับสวิตช์ที่เป็น Easy Manage นะครับโมเดลนี้ก็ นิยมเอาไปใช้งานกับพวกติดตั้งพวกกล้องวงจร CCTV นะครับเนื่องจากมันมีโหมดนะครับที่อำนวยความสะดวกนะครับคือโหมด extension mode นั่นเองนะครับสามารถยืดระยะสายได้นะครับจาก 100 เมตรนะครับได้ไกลสูงสุดถึง 250 เมตรเลยทีเดียวนะครับทำให้ยืดหยุ่นในการติดตั้งอุปกรณ์ CCTV มากยิ่งขึ้นนะครับผม นะครับแล้วก็นะครับวันนี้เลยนะครับเราตั้งใจที่นำเสนอในส่วนของ Solution Omada GPON Solution นะครับผม Omada GPON Solution นะครับปกตินะครับ Omada GPON Solution ของทาง TP-Link เนี่ยก็เหมาะกับลูกค้าในกลุ่มที่เป็น hotel นะครับหรือกลุ่มที่เป็นออฟฟิศนะครับอพาร์ตเมนต์ต่างๆนะครับที่มีจำนวนห้องเยอะๆนะครับผม นะครับปกติโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเราคุ้นเคยโซลูชัน GPON เนี่ยนะครับมันก็จะมี3ส่วนนะครับที่เราคุ้นเคยกันนั่นก็คือตัว OLT นะแล้วก็ตัว splitter ตัวสายไฟเบอร์นั่นเองแล้วก็ในส่วนของตัวเราเตอร์หรือตัว ONU นะครับที่วาง provide ไว้ตามห้องตามจุดต่างๆนะครับผมแต่นะครับ ตอนนี้เรามีโซลูชันที่ GPON ที่เอาตัว controller มา control นั่นก็คือนะครับ Omada GPON ตัว controller ที่เราพูดถึงกันไปตะกี้นะครับสามารถมา control ตัว OLT แล้วก็ตัว ONU ได้นะครับทำให้นะครับเรา สามารถบริหารจัดการได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซลูชันอินเทอร์เน็ตกับ GPON นะครับผ่านตัว controller ได้เลยนะครับแบบจุดเดียวไม่จำเป็นต้องแยกกัน manage อีกต่อไปนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเราใช้ controller ในการ control อุปกรณ์โซลูชัน GPON เนี่ยเราจะได้ความสามารถนะครับในการทำ ในส่วนของ roaming นะครับกลับคืนมา ปกติแล้วเนี่ยโซลูชัน GPON เนี่ยฟีเจอร์หนึ่งที่มันจะขาดหายไปก็คือการทำ roaming ระหว่าง AP เนาะแต่ถ้าเราใช้ Omada GPON Solution เนี่ยมันจะได้ความสามารถ roaming ระหว่าง AP กลับคืนมานะครับผม ทำให้เราเดินไปสถานที่ต่างๆเนี่ยจากชั้น 1 ชั้น 2 นะครับ connection ไม่หลุดนะครับผมอันนี้เป็นข้อดีเลยนะครับผมแล้วก็นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบนะครับในการติดตั้งหรือไดอะแกรมในการใช้งานโซลูชัน GPON โดยทั่วไปนะครับ แต่นะครับถ้าเราใช้โซลูชันที่เป็น Omada GPON AP เนี่ยครับไอตัวเราเตอร์ ONU เนี่ยหน้าตามันจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ มันก็จะมาใช้ในส่วนของซีรีส์ที่เป็น EAP 610 GP นะครับ Desktop หรือซีรีส์ที่เป็น 610 EAP 615 GP Wall ทดแทนนะครับเราเตอร์ตัวสีดำๆที่เราคุ้นเคยกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นโมเดลนะครับในส่วนของ Omada GPON นะครับที่เป็น EAP นะครับอย่างเช่นรุ่น EAP 610 GP Desktop เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ1พอร์ต PON นะครับ4พอร์ตนะครับที่เป็นพอร์ต RJ45 นะครับ1พอร์ตนะครับสามารถ provide ในส่วนของ PoE out ได้ด้วย แล้วก็นะครับแน่นอนว่าเอาไปจ่ายให้กับ IP phone support IP phone หรือ service ต่างๆ ที่ทางโรงแรม provide ให้กับลูกค้านะครับผมแล้วก็ถ้าลูกค้านะครับยังใช้ในส่วนของ ไม่ได้ใช้ IP phone นะแต่ยังเป็น analog phone เราก็ยังมีพอร์ต FXX หรือพอร์ต RJ11 ไว้ให้กับลูกค้าด้วยนะครับยัง support อยู่เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นตัวไฮไลท์เลยนะครับ ซึ่งลูกค้านิยมเอาไปใช้งานเช่นเดียวกัน นั่นก็คือตัว ONU SFP module นะครับไอตัว SFP เนี่ยก็เปรียบเสมือน ONU ตัวหนึ่งเลยนะครับ คือสามารถเอาตัวสายไฟเบอร์เนี่ยไปเสียบนะครับกับตัว SFP ได้เลยนะครับ แล้วก็เอาไปเป็น uplink ให้เอาอุปกรณ์สวิตช์นะครับ แน่นอนว่าพอมันเป็น uplink ให้กับอุปกรณ์สวิตช์เนี่ยเราก็สามารถนะครับเอาอุปกรณ์อื่นๆมาติดตั้งร่วมกับ โซลูชัน GPON ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น AP ในรูปแบบปกติ หรือจะเอาไป provide ให้กับกล้อง CCTV ได้นะครับ อันนี้ก็จะยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเอาไปติดในส่วนของโซลูชัน CCTV เนี่ยเราจะได้ความสามารถของระบบ GPON เนาะที่มันใช้สายไฟเบอร์ได้ระยะทางที่ค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็เอาไปติดกับโซลูชัน CCTV นะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับในส่วนของ SFP นะครับที่ match นะครับที่ support กับตัวสวิตช์นะครับผมมันต้องทำงานร่วมกัน นะครับ ในส่วนของโมเดลนะครับตัว OLT ของทาง TP-Link เนี่ยมีตั้งแต่นะครับ1พอร์ต PON 4พอร์ต PON นะครับ8พอร์ต PON 16พอร์ต PON ถ้าไม่พอนะครับเรายังมีรุ่นที่เป็นโมเดลที่เป็นแชสซีด้วยนะครับผมนะครับอันนี้ก็ นะครับเหมาะกับลูกค้าที่มีอุปกรณ์เยอะๆนะครับหรือระดับ Service Provider นั่นเองนะครับผม นะครับ อันนี้ขอข้ามไปนิดนึงนะครับผมaccessory เราอาจจะไม่พูดนะครับ เวลาอาจจะไม่พอนะครับ แต่ผมขอข้ามไปนิดนึงไปที่ solution นะครับในส่วนของตัว TP-Link Wiji and Solar Panel เลยนะครับผมวันนี้เรานำมาเสนอที่บูธของทาง TP-Link เช่นเดียวกันนะครับ TP-Link เองนะครับมีแบรนด์ CCTV ของเราที่ชื่อว่า Wiji นะครับมีทั้งกล้อง CCTV มีทั้งตัว NVR นะครับมีทั้งตัวมอนิเตอร์แบบCentralized Management หรือ VMS แล้วก็ Accessory Solar Panel นะครับผมเราปัจจุบันเรามีกล้องอยู่ 2 ซีรีส์นะครับรุ่น Easy Cam นะครับแล้วก็ในส่วนของ Inside Series นะครับในส่วนของ Inside Series เนี่ยนะครับก็จะเป็นโซลูชันนะครับที่มี AI ในการช่วยประมวลผลต่างๆ หรือ Intelligence มากกว่าตัว Easy Cam นั่นเองนะครับผมนะครับเรามีที่เป็นรุ่น Dome Bullet Two Lens Pan Tilt แล้วก็ในส่วนของ Fish Eye นะครับความละเอียดตั้งแต่ 2 ล้าน 4 ล้านนะครับ5ล้านนะครับกล้อง IR และกล้อง Color Full นะครับในส่วนของ Easy Cam ก็มีเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ NVR ปัจจุบันเรามีตั้งแต่ 4 Channel 8 Channel 16 Channel 32 และ 64 Channel นะครับผม แล้วก็ท้ายสุดแล้วครับในส่วนของ Wiji Intelligent Solar Panel วันนี้เรามีมาโชว์ที่บูธ TP-Link นะครับ เนื่องจาก solar panel ของเราเนี่ยสามารถ provide อินเทอร์เน็ตให้กับตัวแผงโซลาร์ได้ด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถนะครับ ดู monitor status ของแผงโซลาร์พาเนลได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่นะครับไม่ว่าจะเป็นปริมาณการชาร์จแผงโซลาร์เนี่ยในแต่ละวันแต่ละชั่วโมงนะครับสามารถมอนิเตอร์ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็รูปแบบการใช้งานนะครับ เราก็เอาแผงโซลาร์พาเนลเนี่ยครับผมไป provide ไฟให้กับอุปกรณ์นะครับ IP camera ที่เป็นแบบ 4G นะครับ แล้วก็ provide อินเทอร์เน็ตให้กับแผงโซลาร์หรือจะเอาไปใช้งานกับ solution point to point ก็ได้นะครับเอาไปจ่ายไฟให้กับ point to point นะครับ แล้วก็จ่ายอินเทอร์เน็ตให้แผงโซลาร์แล้วก็ในส่วนของกล้อง CCTV นะครับ อันนี้กล้อง 4G ของเรานะครับ ออกแบบมานะครับเพื่อให้ support กับทำงานอย่างกับแผงโซลาร์โดยเฉพาะเลยจะสังเกตว่ามีพอร์ตแลนมากถึง 3 พอร์ตนะครับ เอาไป provide ให้กับแผงโซลาร์นะครับ แล้วก็ provide ให้กับกล้อง CCTV อื่นๆได้อีก 2 ตัวเช่นเดียวกันนะครับผม นะครับ TP-Link เองนะครับเรามีแผงโซลาร์ panel ที่พร้อมจัดจำหน่ายแล้วด้วยกันอยู่ 3 โมเดลนะครับโมเดล SP 9030 โมเดล SP 6030 แล้วก็โมเดล SP 6030 แต่ละโมเดลเนี่ยแตกต่างกันที่จำนวนวัตต์แล้วก็ปริมาณนะครับความจุของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับยังไงเดี๋ยวไปสอบถามกันที่บูธ TP-Link นะครับวันนี้ครับทาง TP-Link นะครับ Thailand ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณทาง HighSolution ที่จัดอีเวนต์ดีๆแบบนี้นะครับหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันอีกในภายภาคหน้าครับผม นะครับแล้วก็ขอฝากบูธ TP-Link ไว้นิดนึงนะครับเดี๋ยวไปร่วมเล่นเกมมีของรางวัลแจกมากมายสวัสดีครับ
ค่ะ